ตอนนี้มาเติมความรู้ก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับไปเติมความรัก
อ่า เอากับเขาด้วย love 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 ทางนี้ล่ะคะ
รักที่ดีคือรักในอาชีพค่ะ
อ่ารักในอาชีพนะคะ
ค่ะ
<laughs> มาจากไหนคะคุณปุ้ยปุ้ย
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิสปปลาว
พะเยาค่ะ
พะเยา
รามคำแหงค่ะ
รามคำแหงนะคะ ทางนี้ล่ะคะ
ปทุมธานี
The Magic Academy หนึ่ง หนึ่ง สองคู่รักวันวาเลนไทน์จับมือกันมาเรียนเป็นเทรนเนอร์จะเปิดสอนแล้วนะคะ สปาเวียดนามเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกฟินมากแล้วก็เข้าเฝ้าพระอินทร์ไปหลายรอบเลยครับ
สามคำสำหรับคนที่โดนน้ำหนักมือแบบนวดแบบนี้
สบายฟินหลับครับ
เออ สบายฟินหลับแฟ่ ภรรยาสวยมากนะคะ อ่าคนนี้จิวะ
こんにちは
เป็นไงสบายดีไหมคะ
สบายค่ะ
จากเสียงก็เหมือน
เสียงเสียงจะเสียงเสียงจะหลับแล้วนะคะตอนนี้เคลิ้มมาก
เออ เออ อ่าหรือจะปลาอะไรคะ
สบาศีรษะเวียดนามค่ะ
สบาย
บายค่ะ
จนลืมว่าเป็นสปาศีรษะเวียดนามนะคะ
ชื่อเทรนเนอร์นาค่ะ
เทรนเนอร์นาค่ะ อันนี้มาจากจังหวัดไหนคะลูกสาว
แก้วค่ะ
สระแก้วนะคะ หลาย ๆ เทคเอาไปใช้ได้ทั้งปีเลย
เราดัดแปลงยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
The Magic Academy สถาบันพัฒนาสุขภาพและความงามครบวงจร รังสิตปทุมธานี